กาแฟสำเร็จรูปผสม Happy for you รื่นรมกับรสกาแฟเข้มๆ แล้วเติมเต็มความแข็งแกร่งแห่งความเป็นชาย ส่วนผสมและสรรพคุณ Happy for you Zinc Amino Acid Chelate หรือสังกะสี เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้เป็นปกติ และมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ ช่วยปรับฮอร์โมนสมดุลเพศให้ปกติ แอล-อาร์จินีน ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ส่งผลให้เซลล์ในส่วนต่างๆของร่างกาย ได้รับออกซิเจนมากขึ้น แอล-อาร์จินีน จะช่วยบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรง โดยเฉพาะสุขภาพทางเพศของท่านชาย
เห็ดหลินจือช่วยขับพิษโรคสารปนเปื้อนในร่างกาย บำรุงหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล กระชายดำ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ กระตุ้นระบบประสาท แก้ปวดเมื่อย ขับปัสสาวะ ขับลม รักษาสมดุลความดันของโลหิต และขยายหลอดเลือดหัวใจ ตงกัดอาลี หรือรากปลาไหลเผือก มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างพลังชีวิตของท่านชาย เพิ่มฮอร์โมนเพศ และเสริมสร้าง เพิ่มภูมิต้านทาน ลดสภาวะวัยทอง สารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม บรรเทาภาวะกระดูกพรุน และยังช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมในเพศหญิง และป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายด้วย วิธีรับประทาน รับประทานวันละหนึ่งซอง ฉีกซองเทผสม ลงในน้ำธรรมดา หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งแก้ว ใช้ช้อนคนให้ละลาย